อ่ะเดี๋ยวผมกลับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมก็มาอยู่กันใน TFT สเปซกันอีกแล้วนะครับ ในคลิปนี้ก็เป็นคลิปส่งท้ายจะเรียกว่าส่งท้ายได้ว่ากับโยเนะนะครับกับโยเนะ Heavenly 6นะไม่รู้ว่า patch หน้าที่กำลังจะเข้านี้โยเนะมันยังเล่นได้เหมือนเดิมอยู่หรือเปล่านะครับเดี๋ยวจะมาลองเอาคลิปนี้ให้ดูเป็นส่งท้ายแล้วกันก็เรียกว่าส่งท้ายแล้วกันเนาะ กับ comp โยเนะ Heavenly นะครับว่า comp ที่โคตรจะมะเร็งในตอนนี้มันมีวิธีการเล่นยังไงเผื่อใครยังเล่นไม่เป็นนะครับ อันนี้ต้องบอกไว้ก่อนว่า ถ้าเกิดใครยังเล่นไม่เป็นก็สามารถดูแนวทางการเล่นของผมไปเล่นตามได้นะ มันเป็น comp ที่เก่งนะครับ แต่ว่ามันก็อย่างสมชื่อแล้วครับมันคือ comp มะเร็งอะถ้าเกิดมันฮิตก็เก่งนะครับ แล้วคนมัน contest เยอะด้วยนะ โอเคเดี๋ยวจะมีวิธีการเล่นยังไงก็เดี๋ยวไปรับชมคลิปกันได้เลยนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe กันสักนิดหนึ่งนะครับ ไปรับชมคลิปกันได้เลยครับผม ก็จุดเริ่มเรื่องของคลิปนี้ก็คือที่ทำให้ผมอยากเล่นโยเนะก็เพราะว่าผมได้ไททันมานะครับรอบตี creep แล้วผมก็ได้โยเนะมาด้วยครับแต่รอบตี creep นะก็เลยอ่ะไหนลองไปเล่นโยเนะดูแล้วกัน แต่ เกมนี้น่าจะมีคน contest หรือเปล่าเหมือนจะไม่มีนะครับเพราะเกมนี้ผมทำ3ดาวได้นะสำหรับโยเนะนะครับอันนี้ก็เป็น โชคดีของผมแล้วกันเพราะว่าถ้าเกิดมีคน contest นะครับผมก็จะไปเล่นอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือเล่นโยเนะแค่2ดาวนะครับแล้วก็ไปเล่นเวล9แทนส่วนเลือก augment นี้ผมก็คิดอยู่ว่าผมจะเอาอะไรดีนะมันไม่ค่อยมีอะไรที่ค่อนข้างจะดีเลยเลยก็เอามาเป็นไอ้ one two three นี่มาแล้วกันนะครับ โอเคก็ได้มาเป็นโซโลกะนะโซโลกะเราใช้นะครับ เพราะมันไม่มีอะไรดีเลยอะแพนโดล่าก็ไม่ค่อยน่าหยิบนะครับ เพราะว่าเรามีของดีอยู่แล้วเนาะ ก็เลยหยิบอันนี้มาแล้วกันเผื่อได้ econ นะครับทำ10 บาทได้นะ เรารวยนี่ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีนะครับต้นเกมโอเคก็สแลมเป็น Bloodthirst ไปนะครับ แล้วหยดน้ำนี่ผมก็หาหมัดนะครับ เอามาทำ HOJ ให้โยเนะได้ BS โยเนะก็จะเป็น2ไททันแล้วก็ Bloodthirst นะครับ แต่ว่าเกมนี้ผมทำ Bloodthirst ไม่ได้ ผมก็เลยทำเป็น HOJ แทนนะ แล้วก็เป็น2ไททันนะครับ หน้าตา comp ก็จะเป็น Heavenly 6 เลยครับ แล้วก็4 Reaper นะ แต่ถ้าเกิดเรามีเป็น Spat Heavenly ก็จะเป็น Heavenly 7 นี่ก็จะดีมากๆนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดได้เป็น Spat ของ Reaper ก็โอเค ได้เป็น4 Reaper นะครับ เราก็จะถอดไอ้ Kindred ออกนะ ไปเติมเป็นตัวอื่นแทนนั่นเองนะครับ โอเคแบบนี้ก็ตั้งบอร์ดเป็น Heavenly นะครับ Heavenly 3 กับ2 Reaper นะโยเนะก็ให้แบกไปก่อนนะครับ วิธี position ก็คือผมจะชอบเอาโยเนะวางตรงกลางนะครับ เพราะว่ามันมีโอกาสที่จะไปฟันโดนตัวหลังได้นะ พอมัน cast รอบ2นะครับ ก็เลยวางตรงกลางน่าจะดีที่สุดนะ ให้มันรับแบบว่าไอ้พวกตัวแท้งตีปั๊ม stack ของไททันได้นะ อันนี้ก็น่าจะตอบโจทย์สุดนะครับสำหรับการวางตรงกลาง มันก็แล้วแต่เกมนะครับว่าเกมไหนถ้าเกิดมันโดน burst ตายก็เอาวางตรงอื่นก็จะดีกว่านะ แต่ถ้าเกิดมันมี2ไททันแล้วมันโดน burst รอบเดียวมันไม่ตายแน่นอนครับ แล้วมันก็จะไปพุ่งไปฟันพวกแถวหลังได้นะ อันนี้ก็จะดีกว่านะครับสำหรับการวางตรงกลางนะ ช่วง stage 2นี่ผมก็ชนะมายาวๆเลยนะครับ win streak 5ไปแล้วนะโคตรจะดีนะครับ อันนี้ก็เอา27เงิน 50 นี่ก็ถือว่าค่อนข้างจะรวยเลยนะครับ แล้วได้ dupe มาอันหนึ่งด้วย ถือว่าตอบโจทย์เลยแต่เราไม่ได้เกาะกับธนูเพิ่มมาเลยอ่ะอันนี้ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรแลกมากับการที่ผมได้ econ ดีนะ โอเคก็อันนี้เป็น encounter ของคาสิกนะครับคาสิกมันจะลดการซื้อเลเวลลง 1 บาทนะครับเท่ากับอัพเวล1รอบใช้แค่ 3 บาทเอง อันนี้ผมก็เลย tempo ขึ้นเวล 6 มาเลยเวล 6 เงิน 50 stage 3-1 โคตรรวยนะ <laughs> รวยจะจัดนะครับ เอายอริกลงไปนะ ให้โยเนะมันติด Unbound สักนิดหนึ่งนะครับ มันจะได้มี execute นะ แล้วก็อันนี้ก็เล่นบอร์ดนี้ไปเลยครับ ยาวๆไป slow roll อีกทีตอนเวล 7 นะ ไม่รู้ว่า patch หน้าโยเนะมันจะเก่งเหมือนเดิมอยู่หรือเปล่านะครับ เพราะว่ามันโดน nerf ไปค่อนข้างจะเยอะอยู่นะ เพราะว่ามัน patch นี้มันเก่งเกินนะครับ มันก็ต้องโดน nerf แล้วเนาะโอเค ก็น่าจะเล่นบอร์ดนี้ไปเลยครับ อย่างที่บอกยาวๆไปจนเวล 7 เลยนะ เอาไปที่เลือก augment ชิ้นที่ 2 นะครับ อันนี้ก็แอบลังเลว่าเอาเป็น augment econ เลยดีไหม L I D Y roll มาก็ไม่แย่นะครับ เราได้ roll ฟรีตามจำนวนตัว Heavenly ในบอร์ดเราเลยนะ เป็นอะไรที่ดีนะครับ เพราะเราจะเล่นโยเนะ reroll อยู่แล้วนะ เราไม่ได้จะรีบขึ้นเวลไป fast 9นะครับ เพราะว่าเกมนี้ผม scout ดูแล้วมันไม่มีใครเล่นโยเนะกับผมเลยก็เลย อันนี้น่าจะดีนะ โอเค ก็น่าจะ roll เลยนะครับ เพราะมันใช้ได้แค่รอบตอนเลือกเท่านั้นนะ มันจะได้ตอนรอบเริ่มรอบอะครับของ stage นั้นๆอ่ะ โอเค ก็ roll ครับ ได้คลาสสิกมาคลาสสิก2ดาวนะครับ โอเคคลาสสิก3ดาววะเนี่ย แต่ไม่น่าจะทำนะครับ มันไม่ได้เก่ง <laughs> มันไม่ได้เก่งอ่ะ ไม่น่าจะทำ3ดาวแล้วสำหรับคลาสสิก อันนี้ก็ไม่เจอโยเนะเลยอ่ะ ผมกะว่าเจอโยเนะสักหน่อยนะ จะได้ดูไปเลยนะครับ เพราะว่าผมจะ tempo ให้ผมชนะยาวๆเลยนะ เป็นการ save เลือดนะครับ เมื่อกี้ก็แอบแพ้เฟไปนะ บ้านเฟต้นเกมมันถึกกะดิ มันได้โล่ของเฟดอ่ะนั่นถึกเกินนะครับ เก่งเกินอะเฟต้นเกมอ่ะจริงๆ Stage 3ก็มีแพ้บ้างชนะบ้างนะครับ บ้านคนอื่นเขาเริ่มเก่งกันแล้ว แล้วโยเนะเราเพิ่งจะดาวเดียวนะครับ ก็เลยเป็นแบบนี้ไปนะ ก็ไม่แย่เท่าไหร่นะครับ โอเคก็ตอนนี้ขึ้น 7 มาเรียบร้อยแล้วนะ ก็ roll ครับ roll เรื่อยๆ หาธนูอีกอันหนึงของโยเนะเราก็จะครบแล้ว แล้วก็ roll เรื่อยๆครับ ตอนนี้ได้โยเนะเพิ่มมาตัวหนึ่ง โอเค ได้ roll ฟรีจาก DY roll โยเนะ2ดาวเรียบร้อยนะครับ roll ครับ roll ต่อ slow roll ไปครับ เงินอย่าให้ต่ำกว่า 50 จะเป็นอะไรที่ดีที่สุดนะ ไม่งั้น econ เราจะพังนะครับ ถ้าเรา roll deep เกิน <laughs> เพราะบางทีผมก็หัวร้อนในที่ roll หมดตูดเรียบร้อยครับ แพ้เลยเกมนั้น econ เสียนะ โอเคนี่ก็ roll แค่นี้หรือว่าจะอัพเวลแล้วผมอัพเวลทำไมวะ หรือไม่ก็จะขึ้น 8 เลยมั้ง เพราะว่าผมคิดว่าตอนนั้นเราค่อนข้างรวยอะไป roll เวล8ก็ไม่แย่นะครับเผื่อได้เคน2ดาวอะไรอย่างงี้ด้วยนะ น่าจะใช่นะครับที่ผมคิดตอนนั้นนะ ผ่านไปที่เลือก bench ชิ้นสุดท้ายนะครับ อันนี้ก็น่าจะเลือกแบบไม่คิดเลย Reaper Emblem นะครับ spat ของ Reaper เราจะถอดคินเดตได้เป็นอะไรที่โคตรดีเลยนะ แล้วเราได้ฮอตเพิ่มมาด้วยนะครับ รอของให้เคนั่นเอง อันนี้ผมจำไม่ได้ว่าผม roll ต่อหรือว่าผมขึ้นเวลวะ โอเคก็เอาของให้เคียน่าถือไปก่อนนะครับ เคียน่านี่น่าจะเป็นของของลิงนะ โอเค อันนี้ผม roll ต่อว่ะ โอเค โอเค ได้เคนมาละ ไม่รู้ว่าผม roll ต่อทำไมในเมื่อขึ้น 8 ก็ไม่แย่เนาะ อ๋อ ก็คือแบบว่านี่ไงผม scout ดูแล้วมันไม่มีคนเล่นโยเนะใช่ไหม ก็เลย roll แล้วกัน อัพเวลไปนิดนึง แบบจะได้ไม่เปลือง econ มากอะไรอย่างงี้มั้ง <laughs> หรือไม่ก็กดผิดหรือเปล่า ไปเผลออัพเวลหรือเปล่านะตอนนั้น อันนี้ผมก็ไม่ชัวร์เหมือนกันนะ แต่ก็ไม่ได้แย่เท่าไหร่หรอกครับ roll ไปเรื่อยชิวๆนะ slow roll มีคนเล่น Heavenly เหมือนกันนะครับ ไม่ใช่ Heavenly อันนั้นน่าจะเป็นบ้านคอกมาวนะ มอไฟ3ดาวนะครับ โอเค เป็นบ้านคอกมาวนั่นเอง ไม่ใช่บ้านโยเนะนะครับ แต่ว่าคอกไอ้มอไฟเราไม่ได้จะทำ3ดาวไปแล้ว อันนี้ไม่ต้องซีเรียสมากนะครับ ให้เขาทำไปเลย มาในรอบเลือกไอเทมที่ผมอยากได้ลิงนะ ถ้าเกิดได้ลิงตัวนั้นมาจะเป็นอะไรที่ดีมากเลย เราเป็น second pick นะครับ แล้วลิงไปแล้วอดลิงเลย ก็น่าจะหยิบเป็นของให้เคนแล้วมั้งครับ ถ้าจำไม่ผิดนะ หยิบดาบมาทำ Bloodthirst ได้นะ เพราะว่าเรามีผ้าคลุมเหลืออยู่ใน bench เยอะอยู่นะครับ โอเคหยิบดาบมา comp นี้มันเล่นง่ายๆอะครับ หลายๆคนก็น่าจะเล่น หลายๆคนก็น่าจะเล่นเป็นกันแล้วนะ ผมก็ไม่รู้จะพูดอะไรเยอะนะครับ มันเล่นง่ายๆอะ slow roll 7ถ้าเกิดไม่ฮิตโยเนะมีคนเล่นโยเนะเยอะก็ขึ้นเวล9ครับ โอเค ประมาณนั้น อ่ะก็ roll ต่อนะหาโยเนะ3แล้วขาดอีกประมาณ4ตัวนะตอนนี้โยเนะของเรา เคลียร์หน้า2นะครับถือเราเปลี่ยนให้เอาของให้ลิงนะ ลิงผมว่าใส่ spat Reaper นี่เป็นอะไรที่โคตรเก่งนะครับสำหรับลิงอ่ะโอเคก็ได้โยเนะเพิ่มมาอีกตัวหนึ่งอันนี้ผม roll ลึกเลยแล้วกันเพราะว่าผมอยากฮิตละ อยากจะขึ้น9นะครับขาดโยเนะแค่ตัวเดียวเองน่าจะ roll ลึกเลยเจอไหม roll ต่อครับโอเคแล้วฮิตเลยโดยไม่ต้องใช้ dupe <laughs> โอ้ my โอเคไม่เป็นไรครับได้อยู่ อันนี้ก็ slam เป็น Bloodthirst ให้เคนไปนะอันนี้ก็เก็บตังค์แล้วครับยาวๆเลยไปเวล9เลย roll ฮาลิง2ดาวเคน2ดาวนะครับมาช่วย late game เป็นเคาน์เตอร์ของทำเคนนะทำเคนจะมอบเอ็น Companion Anvil ให้เราเป็นอะไรที่โคตรดีเลยเพราะว่าผมขาดธนูอยู่นะหวังว่าจะได้ธนูจากในนี้นะครับซึ่งเจอไหมโอเคเจอนะ โชคดีไปนะครับ ก็ slam ไปเลยเป็น2ไททันฮอตนะครับไม่แย่เท่าไหร่อันนี้ก็ยาวๆเลยอย่างที่บอกครับไม่มีอะไรแล้วหลังจากนี้ก็คือเก็บตังค์ขึ้นเวล9ครับ trick ก็คือเล่น comp นี้นะครับถ้าเกิดโดน contest อย่างที่บอกเลยครับเล่นอยู่ในแค่2ดาวพอแต่ต้องเน้นว่าถ้าเกิดเราเหลือเลือดเยอะนะ <laughs> ไม่ใช่ว่าเหลือเลือดน้อยแล้วจะไปฝืนขึ้น9นี่ก็แพ้ได้นะครับแต่ถ้าเกิดคิดว่ามีคนเล่นอยู่ในเยอะก็ไปเล่นอย่างอื่นดีกว่านะครับรอบนั้นเราไม่เสี่ยงดีกว่านะแต่ถ้าเกิดแบบบอร์ดเราแข็งจริงช่วงต้นเกมมีแบบตัว2ดาวเยอะได้โยเนะ2ดาวไวแบบเนี้ยไปขึ้น9ก็ได้นะครับอันนี้ trick เล็กๆน้อยๆนะสำหรับคนที่จะเล่นโยเนะแต่ไม่รู้ว่า patch หน้ามันจะเล่นได้แบบเดิมหรือเปล่านะนี่ผมก็ไม่ชัวร์นะครับต้องไปรอดูกันอีกทีนะ ในรอบตี creep นี่ก็อยากได้เป็นของให้ลิงนะครับได้เป็น Bloodthirst เพิ่มมาอีกอันหนึ่ง อยากได้ไททันน่ะเกมมันไม่ค่อยจะแจกธนูให้ผมเลยวะ แจกธนูให้2อันเองโอเคอันนี้ผมก็ขึ้น8เลยนะครับเพื่อที่จะมา roll นะ โดยไอ augment ของ DY roll นะครับ roll เวล8น่าจะคุ้มกว่านะเผื่อเจอเคน2ดาวแล้วเจอเป็นลิงนะครับสวยเลย โอเคได้เป็น6 Heavenly เรียบร้อยนะครับบอร์ดเรานี่ก็ strong แล้วอันนี้ก็ย้ายของจากเคียน่ามาให้ลิงเลยแล้วกันนะครับเพราะผมมีเคียน่าสำรองอยู่ใน bench อยู่แล้วนะ2ดาวด้วยอันนี้ก็น่าจะ slam เป็นอะไรดี Bloodthirst ไหมโอเคเป็น Edge of Night นะครับ Edge of Night ให้เคนไปอันนี้ก็ของก็ค่อนข้างจะ BIS เคนนะเหลือ IE ชิ้นหนึ่งนี่ BIS เลยนะครับสำหรับของเคนนะ Bloodthirst Edge of Night แล้วก็IE นั่นเองนะครับหลังจากนี้ก็ไม่ได้ทำอะไรแล้วครับเก็บตังค์ขึ้นเวล9เลยบอร์ดเราค่อนข้างจะแข็งแล้วไม่น่าจะมีใครสู้เราได้แล้วมั้งยกเว้นบ้านฮอกมาวนี่หรือเปล่า <laughs> ไม่น่าจะไหวกับเราแล้วครับโยเนะเป็นล้วงแล้วน่าจะโดนนะครับบอร์ดฮอกมาวนะครับโยเนะมัน cast ครั้งที่2มันจะไกลขึ้นนะครับมันมีโอกาสไปโดนแผงหลังได้เห็นปะ เห็นไหม มันเป็น comp ค่อนข้างมะเร็งนะครับ <laughs> ถ้าเกมไหน spot ดีๆแล้วแบบเราเล่นมาดีนี่แบบโอกาส top four เยอะมากเลยนะแต่ถ้าเกมไหนนี่แบบฝืนเล่นน่ะมีคนเล่นโยเนะเยอะแล้วเราแบบฝืนเล่นอะไรเงี้ยก็โดนนะครับโดนโยเนะ punish โอ้แล้วบ้านนั้นมันฟอร์จูน cast เอาไปแล้วนะครับได้ spat ดาวก็รอสามอัน โอ้ my แล้วบ้านนี้อาเซีย2ดาวใส่ไอ red buff แสง ชาวบ้านแต่ละคนมันปีศาจทั้งนั้นเลยเว้ยเห็นว่าดูดิแม่งฮิตกันบึ้มบ้ามซัมเบ้เลยพี่ชาย มีคนบอกด้วยว่าอาเซีย2ของพีเออิสลอต แต่ไม่มีของมานานนะครับอันนี้มันของไอเลียนี่หว่าสงสัยพี่ชายเขาหาไอเลียไม่เจอ <laughs> ก็เลยเล่นเป็นแบบนั้นไปก่อนนะ โอเคหลังจากนี้ก็ไม่ได้ทำอะไรแล้วครับเก็บตังค์ขึ้นเวล9เลยยาวๆนะครับหาลิง2ดาวเคน2ดาวช่วงเวล9นะรอบนี้ก็ให้โยเนะแบกมาก่อนนะครับยาวๆเลย ก็เริ่มแพ้นะครับเพราะว่าบ้านคนอื่นมันเริ่มฮิตกันแล้วอ่ะโยเนะตัวเดียวมันแบกเราไม่ไหวแล้วนะครับตอนนี้อันนี้ผมก็น่าจะต้องหาลิง2ดาวให้ได้แล้วนะหาลิง2ดาวหาเคน2ดาวมาช่วยแบกนะครับไม่งั้นจะแพ้เอาได้นี่อ่ะอันนี้ผมก็น่าจะอยากได้ลิงนะครับลิงวอร์มอกไม่แย่เท่าไหร่นะ เพราะว่าเราเคนมันถือ spat mythic กันดิเราไม่ได้ใช้นะครับนี่ผมก็น่าจะหยิบลิงมาแทนดีกว่า แต่ลิงถือวอร์มอกก็ไม่แย่นะครับใส่วอร์มอกให้ลิงก็ไม่เสียหายอะไรนะเพราะเรามีดูดเลือดให้ลิงอยู่แล้วแล้วเรามี damage ให้ลิงจาก spat ของริปเปอร์ด้วยนั่นเองนะครับ ลิงเราก็เลยค่อนข้างเก่งนะ โอเคอันนี้ก็ เก็บตังค์ก่อนครับยังไม่ได้ tempo ขึ้น9นะ นี่ก็ scout บ้านคนอื่นนะครับมีบ้านคอกม้านี่ก็น่ากลัวอยู่แต่เราชนะได้นะครับมีบ้านดากอนลอดเนี่ยฟอร์จูนแคทเอาแล้วก็มีบ้านไอ สตอรี่นะครับแต่ว่าไม่มีไอริเลียนะใช้เป็นไอ อาเซียแทนนะครับซึ่งก็เก่งนะ <laughs> อาเซีย2ดาวมันก็เก่งนะครับหาไอริเลียไม่ได้ก็อาเซีย2ดาวแทนแล้วกันแล้วพี่ชายเขาไป8ด้วยนะ <laughs> โอเคอันนี้ก็ position นะครับตัวแบกเราคือโยเนะตัวเดียวเลยตอนเนี้ยก็ต้องยอมเสียเลือดไปก่อนครับเราค่อยไปเล่นอีกทีตอนเวล9เลยอย่างที่บอกครับหาลิง2ดาวหาเคน2ดาวช่วยแบกนะครับช่วง late game นะ เห็นไหมครับเริ่มแพ้แล้วบ้านคนอื่นมันตึงกันเกินนะครับอันนี้ผมต้องขึ้นแล้วเพราะว่าผมไม่อยากเสียเลือดเยอะกว่านี้นะครับ โอเคโลครับได้เคน2ดาวมานะสวยเลยแล้วก็เติมเบลลี่เวนไปก่อนนะครับได้ trade ของอัลทิส โอเค ก็โลครับไม่เจอราคานะ carry อีกตัวหนึ่งของเรามันจะเป็นราคานะครับหลักๆเลยก็จะมีโยเนะเคนราคาลิงนั่นเองนะครับ ช่วง late game เนี่ยนะอันนี้ผมที่เล่นแบบนี้ได้เพราะว่าผมได้ spat ของรีเปอร์มาแล้วครับแต่ถ้าเกิดไม่มี spat รีเปอร์ก็ใช้เป็น ชื่ออะไรนะคิดเด็ดแทนราคานะครับต้องเล่น4รีเปอร์นะถึงจะเก่งนะครับโยเนะเราอะ ก็ฝั่งไปได้หนึ่งคนนะครับ อันนี้ผมก็น่าจะอยากได้ของให้เคนนะ เป็นอะไรดีอะเราขาดตัดฮิวอยู่เนี่ย ผมคิดว่าผมน่าจะเอา red buff มานะ โอเค เอาเป็น red buff ให้เคนไปนะ ให้เคนมันช่วยแบกนะครับ ให้มีตัดฮิวสักหน่อยก็ดี อันนี้ก็ roll นะครับ เพราะว่าผมอยากได้ลิง2ดาวนะ เจอไหมเอ่ย โอเค เจอแล้ว โอเค โอเค เคนนะครับ ไม่ได้เล่นนะ อันนี้ roll ฟรีจากอัคเมนดีวายโลนั่นเอง ได้ราคานะครับ น่าจะเอาราคาแทนไอ้ริเวนไป วานนี้ไปก่อนนะครับ แล้วก็ roll ต่อไหมเหลือ roll ฟรีอยู่ โอเค หมดแล้วนะ ขายพวกนั้นไปครับ ถ้ามีคอน10 บาท เจอเป็นบ้านเซนนาโกสลี่3ดาวเกือบทั้งบอร์ดเลย ไหวหรือเปล่าเนี่ย เซนนาของ BAS ซะด้วย โอ้โห ก็ยังไม่ไหวนะครับ ตอนนี้แพ้รัวๆเลย เริ่มไม่ดีแล้ว อันนี้ผมต้องหาราคา2ดาวมาช่วยให้ได้แล้วครับ ไม่งั้นนี่ มีโอกาสแพ้สูงมากเลยนะ โลต่อครับไม่เจอนะ ได้ราคาแพ้ โอเค position ใหม่แล้วกันนะครับ เมื่อกี้ผมอาจจะ position ไม่ดีเท่าไหร่นะ นี่เป็นบ้านดากอนลอดนะครับ มีเงิน 50 บาทเวล9วะนั่น โอ้โห รวยจัดเลยพี่ชาย นี่เราจะชนะได้ไหมนะ <laughs> อันนี้ position ใหม่ครับ อันนี้อยู่ที่ position แล้วว่าเรา position ได้ดีไหมอะถ้าเกิด position ดีก็ดีนะ แล้วเจอเป็นลิซันด้า2โชจินนะครับ แม่งจับรัวๆเลยเหี้ยตัวผมจะได้เล่นไหมนะเคนผมโดนจับไปแล้วนะครับ โยเนะผมยังอยู่นะโดนดากอนลอดมาแต่โยเนะผมพุ่งไปเอาข้างหลังให้นะครับ อันนี้เป็นอะไรที่ดีนะแล้วลิงวิ่งไปทุบข้างหลังให้เรียบร้อยนะครับ และโยเนะพุ่งไปข้างหลังไหมไปฟันไคสะก่อนนะครับ ตอนนี้โยเนะเล่นเป็นนะไอ้เชี่ยเอาเรื่อง โอเค ถ้าเกิดไคสะมันได้ cast โยเนะผมตายแน่นอน แล้วก็ฝั่งบ้านดากอนลอดไปได้นะครับ สวยงามมาก เกือบและเกือบและบ้านแต่ละคนแม่งปีศาจกันจะจัดเลยเว้ย ดูดีนะเรา position ดีนะครับ โอเค เหลือ3คนสุดท้ายนะ อันนี้ก็ไม่ได้ทำอะไรแล้วครับ roll เลยหาราคา2ดาวให้ได้ครับ หาราคา2ดาวใส่ของให้มันก็จบบอร์ดแล้ว ไม่ได้มีอะไรมากกว่านี้ละเราเจอเป็นบ้านคอกมาวนะครับ รอบต่อไป อันนี้ต้อง position ใหม่ ผมน่าจะเอาโยเนะวางกลางเหมือนเดิมนะครับ เมื่อกี้ที่ผมเอาโยเนะมาวางริมเพราะว่าผมเห็นว่าไอซันด้ามันจะมาจับผมนะ ก็เลยต้องเอาหลบมาหน่อยนะครับ ไม่งั้นโยเนะเราจะไม่ได้เล่นนะ แต่ถ้าเกิดโยเนะมีเป็นของ support อย่างแบนชีการตีซีอะไรอย่างนี้โยเนะเราจะปีศาจกว่านี้นะครับ แต่รอบนี้ผมไม่มีนะ แต่ก็ไม่เป็นไร โอเคเจอเป็นบ้านฮอกมาวแล้วครับ โอเคแล้วเขาหลบเหมือนกันนะ แต่ว่าโยเนะผม cast 2น่าจะถึงข้างหลังนะครับ อันนี้น่าจะไปถึงข้างหลังเลยหรือเปล่านะครับ ถึงข้างหลังเลยนะเขาวางแบบนั้นเป็นอะไรที่ไม่ค่อยดีนะครับ เพราะว่าตรงกลางนี่โล่งโจ้งเลย แล้วโยเนะเราเข้าถึงตัวได้โคตรง่ายนะครับ ตอนนี้โยเนะเราเข้าไปฟันข้างหลังแล้ว carry เขาตายไปหมดนะครับ แล้วเหลือเป็นลิงกับโยเนะเรายังอยู่ในบอร์ดนะ แล้วเหมือนจะโดนเราฝังไว้นะครับสำหรับบอร์ดคอกมาวนี้นะ ไม่น่ารอดนะครับ เรียบร้อยนะ โดนไปอีกหนึ่งบ้านนะครับ <laughs> โอเค นี่มันตึงนะ late game นะครับ บอกแล้วว่าต้องมีตัวแบก 3 ตัว 4 ตัวหลักๆนะครับ 3 ตัวหลักๆ ใช่ มีเคนลิงแล้วก็โยเนะนะครับ ช่วง late นะ โยเนะตัวเดียวมันแบกไม่ไหวนะครับ โอเค นี่ combat ผมน้อยด้วยแหละ ส่วนใหญ่เลือกเป็น augment econ มาหมดเลยนะ แล้วเหลือเป็นบ้านของ Ghostly เซนนานะครับ เหมือนเขาจะทำ Ghostly 8 ด้วย แต่ว่าหา spat อีกอันหนึ่งไม่ได้นะครับ ก็เลยได้แค่นั้นไป อันนี้ก็น่าจะ slam เป็น decall ให้ราคาไปนะ แล้วก็น่าจะ roll นะครับ หาราคา2ดาวให้ได้จบบอร์ดละ โอเค เจอนะครับ สวยเลย จบบอร์ดเรียบร้อยนะ และนี่เหลือแค่ position แล้วครับ ว่าอย่าให้โยเนะเราโดนโฟกัสเร็วที่สุดนะ ไม่งั้นโยเนะเราตายก่อนนี่จบเลย อันนี้เขา roll ครับ roll หาอะไร เขามีเคน2ดาวมีของอยู่ในบอร์ดด้วยนี่หว่าเอ้ยอยู่ใน bench นะครับ แต่ทำไมเขาเอาไม่ลงไม่เอาลงก็ไม่รู้ เอาแล้วขายเคนทิ้งไปเลยนะครับ เอาอะไรมาแทนอ่ะ เฮ้ยยังไงเขาน่ะ อันนี้ผม position กะจะให้ไปหาเซนน่านะครับ แต่เอาเขาเอาเซนน่าหลบนะ เฮ้ยเขาขายไอ้นี่เอาขายเคนออกแล้วเอาของให้มอร์กาน่าทำไมวะ <laughs> ไม่รู้เขาทำอะไรอ่ะ โอเค ราคาผมไปล้วงข้างหลังให้นะครับ แล้วลิงผมยืดกระบองไปทุบไอ้เซนน่าตายไปเลย แล้วเหมือน fight นี้จะเป็น fight ที่เราได้เก็บชัยชนะมาได้นะครับเอ้ยยังว่ะ เฮ้ยเหลืออีกหนึ่งชีวิต โอเคโอเคโอเค เราก็รีบเกินนะ ผมมีไอ้นี่เยอะนะครับ อ๋อเขาจะทำอีเราอี3ดาวครับ เออ ที่เขาขายเคน2ดาวไปอ่ะ เขาคิดว่าเคนแม่งกากแน่ <laughs> เลยทำอีเราอีไปนะครับ โอเค แล้วฮิตเป็นอีเราอี3ดาวเรียบร้อย แล้วเติมเป็นลิงมาในบอร์ดแทนเคนนะครับ เพราะตอนแรกโกซี่เขาเกินนะ เขาเป็นโกลี่7นะครับ โอเคอันนี้ก็อยู่ที่ position แล้วครับ อย่าให้โยเนะเราโดนล็อกก่อนนะ อย่าให้โดน อย่าให้โดน target ก่อน เออแหละ ก็เหมือนเดิมครับ ผมจะเอาโยเนะไปหาไอเซนน่าเขาให้ได้ง่ายๆนะ ก็เลยวางไว้ตรงกลางแล้วกันรอบนี้ แล้วเอาแท้ง2ตัวมารับข้างๆนะครับ อันนี้ก็เขาขยับมาไม่ได้ขยับนะฝั่งนู้นอยู่ที่เดิม และโยเนะผมเหมือนจะเล่นเป็นหรือเปล่ารอบนี้ พุ่งไปทางขวานะครับ ไปฟันตัวทางนู้นก่อนนะ และ cast ที่2นี่ก็น่าจะพุ่งไปข้างหลังนะเพราะระยะมันจะไกลสุดนะครับ ข้างหลังของเราพุ่งไปแล้วนะครับ หาเซนน่าตรงเป๊ะๆเลยก็เรียบร้อยนะครับ โดนเก็บไปหมดนะสำหรับแผงหลังเราเอลอี3ดาวก็ไม่ได้ช่วยเท่าไหร่แล้วเพราะโยเนะเราไปล้วงข้างหลังได้แล้วเป็นชัยชนะของผมหรือเปล่าในเกมนี้เพราะโยเนะผมยังอยู่ปะทะอีก3ดาวของ BS ทั้งคู่ก็เรียบร้อยนะครับเป็นชัยชนะของผมไปในเกมนี้ <laughs> เรียภาคยาวเลยลิ้นจะพันเอาเนี่ย <laughs> โอเค ชนะมาได้แล้วสำหรับ comp โยเนะต้องรีบเล่นนะครับ เดี๋ยวมันจะโดน nerf เอาแล้วนะ ก็รีบรีบเล่นนะครับ ถ้าเกิด patch หน้ามาไม่รู้มันจะเก่งเหมือนเดิมหรือเปล่านะสำหรับโยเนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยเดี๋ยวไปเจอกันใหม่คลิปหน้าผมวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ